สวัสดีค่ะ สวัสดีคนรักบอนสีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่องของหวานบ้านสวนนะคะเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาแยกหน่อบอนสีนะคะ เราก็ต้องเอาดินออกก่อนนะคะเพื่อนๆก็ นี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นลูกไม้พญามนนะคะ กับ เอ่อหนุมานนอนพับพาค่ะเพื่อนๆเห็นไหม เดี๋ยวนะ เอาออกไปเลยค่ะ นี่ คือต้นแม่เขาอะค่ะเพื่อนๆยุบไปเนาะ แล้วคราวนี้เขาแทงหน่อเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆนี่ วิธีทำในแบบของเรานะคะเพื่อนๆค่ะ อย่าดราม่ากันนะคะ สูตรใครก็สูตรมันเนาะ ดินก็ค่อนข้างที่จะ แน่นแล้วก็เยอะไปค่ะเพื่อนๆเอาดินออกเนาะ ถือโอกาสเปลี่ยนดินเลยเห็นไหมคะ รากเขาก็จะมีเน่าบ้างแล้วก็มีอะไรบ้างเนาะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ หัวใหญ่มากๆเลยค่ะเพื่อนๆ อืมเยอะมากเลยค่ะ ใช้น้ำฉีดล้างเข้าไปอย่างนี้เลยนะคะ ล้างเขาให้เอี่ยมเลยนะคะเพื่อนๆนี่ เราก็ล้างเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาแงะหน่อเลยค่ะเพื่อนๆใช้มีดค่อยๆแงะหน่อเขานะคะหัวใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหม นี่ดูนี่ นี่ นี่เห็นไหมคะนี่เห็นไหม อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเราค่อยๆแงะเขาออกมาก่อนเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่อยๆแงะออกมาอย่างนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะใช้ปูนแดงนะคะเพื่อนๆทาเขาเนาะ ทาเขานะคะ ใช้มีดค่อยๆสะกิดนะคะเพื่อนๆ นี่ค่อยๆสะกิดไปเลยค่ะ เห็นไหม ค่อยๆสะกิดเข้าไปนะคะนี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวอันนี้ค่ะเพื่อนๆเราก็จะใช้ เอ่อ ใช้ปูนแดงนะคะเพื่อนๆค่ะ ทาเนาะ เห็นไหมคะ อันนี้เป็นต้นแม่หัวแม่ที่เขายุบไปเนาะเพื่อนๆเนาะ เราก็จะใช้ปูนแดงทาเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ ไม่ไม่ผ่าหัวนะคะเพื่อนๆก็ปล่อยเขาไว้อย่างเงี้ยค่ะ เนาะ แล้วก็ ใช้ปูนแดงนะคะ ทาลงไปตรงแผลเขานะคะ แล้วก็ทิ้งทิ้งไว้ให้เขาแห้งนะคะเพื่อนๆแล้วเราก็ นำไปปลูกต่อได้เลยค่ะ นี่ โอเค วางไว้ก่อนเนาะ แล้วเราก็มาไล่ทาปูนแดงเนี่ยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหม นี่ค่ะ ทาลงไปเลย นี่ เห็นไหมคะ วิธีทำง่ายๆเลยค่ะสำหรับมือใหม่เนาะ อันนี้ก็ เราก็ทำของเราแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ เขาให้หน่อเยอะมากเลยค่ะ นี่ นี่ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วเราก็จะทิ้งให้เขาอะ แห้ง ให้ปูนแดงแห้งนิดนึงนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆเราก็จะเอาบอนสีที่เราแยกหน่อนะคะเพื่อนๆ ใส่ลงไปในกระถางเลยปลูกลงปลูกเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหม วัสดุที่เราเอ้ย ที่เราใช้ปลูกนะคะเพื่อนๆก็จะเป็น ดินหมักของเราเนี่ยแหละค่ะเพื่อนๆเนาะเราหมักไว้ใช้เองอย่างที่บอกไปหลายๆคลิปแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะ ก็ เป็นใบมะขามใบก้ามปูขี้วัวหมักนะคะแต่อันนี้ค่ะเพื่อนๆเราหมักไว้นานแล้วนะคะเพื่อนๆแล้วเราถึงจะนำมาใช้นะคะเพื่อนๆเนาะก็วางปลูกลงไปอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหม นี่ เจาะเขาลงไปนะคะนิดหน่อยแล้วก็ นี่ค่ะเพื่อนๆง่ายๆค่ะเพื่อนๆเนาะ อันนี้เราก็ทำในแบบของเรานะคะเพื่อนๆนี่เห็นไหม วางไปแบบนี้เลยค่ะ นี่ วางลงไปเลยค่ะ โอ้ย อันนี้ต้นนี้หน่อนี้ใหญ่มาก นี่ค่ะเพื่อนๆ ไม้แยกหน่อเนี่ยค่ะเพื่อนๆเขาจะโต โตไวกว่าไม้ผ่าหัวนะคะเพื่อนๆเนาะ เขาจะเจริญเติบโตได้ดีกว่านะคะเพื่อนๆเนาะแล้วก็ให้หัวไวค่ะเพื่อนๆเห็นไหม รากเขาจะเยอะค่ะ ก็วางไปเลยค่ะ นี่ การแยกจำนวนของเรานะคะ ก็สามารถผ่าหัวได้แยกหน่อได้นะคะ แต่อันเนี้ยเขาอะมีหน่อเยอะเราก็เลยแยกหน่อค่ะเพื่อนๆไม่ได้ผ่าหัวเขานะคะนี่ ก็ถ้ารากเยอะก็สามารถตัดออกได้นะคะ ก็วางไปอย่างนี้เลยค่ะ นี่ วิธีการปลูก ง่ายๆค่ะเพื่อนๆเนาะ ปลูกบอนสีเนี่ยง่ายมากเลยค่ะเพื่อนๆนี่ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ เราก็แยกได้หกกระถางนะคะเพื่อนๆเนาะแล้วก็เดี๋ยวส่วนเจ้าหัวเขาเนี่ยค่ะเพื่อนๆเราก็จะเอาฝังไว้เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆเนาะเราจะไม่ผ่าหัวเขานะคะเพื่อนๆขี้เกียจค่ะไม่ใช่อะไร แล้วก็เราผ่าไว้เยอะแล้วเนาะ แล้วก็เดี๋ยว <coughs> รอให้เขางอกแล้วก็เราก็จะมาแยกหน่อเขาอีกเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆนี่ อันนี้จะเป็น ลูกไม้นะคะเพื่อนๆได้เราเอาผสมเกสรของพญามนกับหนุมานนอนพับพานะคะ บอนสีพญามนกับหนุมานนอนพับพาค่ะเพื่อนๆเนี่ยตัวเนี้ยเนาะมาผสมเกสรกันแล้วก็ได้ออกมาเป็นตัวนี้ค่ะเพื่อนๆอย่างเงี้ยเนาะ โอเคค่ะเพื่อนๆเนาะก็คลิปนี้ก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องของหวานบ้านสวนด้วยนะคะเพื่อนๆก็ขอบคุณทุกเม้นท์ทุกไลค์ทุก Subscribe นะคะที่เข้ามากดติดตามรับชมกันนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ